อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยกดลูกชิ้นหมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รายการน.ช.ไม่ทิ้งกันได้รับรางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี 2565 สวัสดีครับมาพบกับรายการน.ช.ไม่ทิ้งกันนะกับผมหรั่งพระนคร
และผมเอิญวัดใหญ่ครับผม
ก่อนอื่นเลยเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะพี่แบงค์พลาแบงค์นะฮะรีแมปพาวเวอร์แบงค์ช็อปใครต้องการจูนกล่องก็ไปหาแกซะแล้วก็
และ Total Thailand ครับผมเครื่องมือช่างคุณภาพครับผม
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหารใหม่ตลาดพลูที่นี่ไหมที่มีศึก13ห้างใช่ไหมใช่ที่นี่ไหม
นั่นมันบางลำพู
ไม่ใช่คนละที่
นี่มันตลาดภู
นี่ฝั่งทนโอ้สับสนสับสน
โอ้โห เรามาหาอดีตนักโทษคนหนึ่งนะชื่อพี่ต้อมนะพ้นโทษมา20 ปีแล้วปัจจุบันนี้เปิดร้านอะไรนะ
ห้าเสือเนื้อตุ๋นหม้อไฟครับโอ้โห
ห้าเสือเนื้อตุ๋นหม้อไฟ ไปกินแก้ว
อะไร
สวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับพี่หลังสวัสดีครับเนี่ยสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
พี่ต้อมเนี่ยฮะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวห้าเสือเนื้อตุ๋นหม้อไฟก่อนอื่นถามก่อนเลยพี่ต้อมเนี่ยเคยเข้าเรือนจำไปทั้งหมดกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับผม
หนึ่งครั้ง
คดีอะไรครับพี่
ผิดต่อทรัพย์ครับ
และพ้นโทษติดไปกี่ปีดีกว่า
2 ปีพี่2 ปี 7ครับ
2 ปี 7 เดือน พ้นโทษมาแล้วเนี่ยนานกี่ปี
ประมาณ20 ปีแล้วครับ
ออกมานานมากระหว่างนั้นนะพี่ก่อนที่พี่จะมาเปิดร้านได้อย่างเงี้ยพี่ทำอะไรมาบ้างภายใน20 ปีนะ
ก็เป็นกระเป๋ารถทัวร์อะไรเงี้ยขับรถทัวร์ครับผมแล้วก็ขับรถตู้ครับผม
ขับรถทัวร์ขับรถตู้ทำอย่างนี้ยาวนานแค่ไหนเนี่ย
ประมาณ10 กว่าปีครับ
โอ้โห ก็คือก็ต่อสู้มาจนมาคิดค้นสูตรอะไรอย่างเงี้ยมาได้ยังไงมาเปิดร้านอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
อ๋อ
ชอบทานเกาเหลาเนื้อชอบทานเนื้อก็เลยลองทำมาดูครับ
แค่ชอบทานเนื้อนะพี่
เริ่มจากความชอบ
ชอบมาก
ไม่ชอบดูด
ไม่ดูดครับ
โอเคนะโอเคไม่มีนะไม่มีอันนี้แหย่เล่นนะชอบทานเนื้อชอบทานมากและไปได้สูตรอะไรจากไหนถึงตัดสินใจมาเปิดร้านแบบนี้
คนละเนื้อคนละเนื้อ
ก็ให้แฟนเขาลองทำดูจากที่เรากินนะพี่ก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ลองมาลองผิดลองถูกมาครับแล้วก็ลองเปิด
เปิดมาทั้งหมดเนี่ยกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้ที่นี่7 เดือนครับผมแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งเพิ่งเปิดได้เดือนหนึ่งครับอยู่ที่ CJ ซอยเทิดไทย33ใกล้ๆกัน
สองสาขาเลยนะโอ้โห
สาขานะครับ
ทีเด็ดหรือ signature ร้านเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
มีเนื้อตุ๋นหม้อไฟครับเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นครับเนื้อเปื่อยนะครับของเราใช้3ชั้นนะครับ3ชั้นแล้วก็เอ็นใช้เป็นเอ็นแก้วนะครับไม่ใช่เศษเอ็นแล้วก็มีกะเพราเนื้อเปื่อยกะเพราเนื้อสดครับผม
สนนราคาเวลาคนมาซื้อกินเนี่ยชามเริ่มต้นเนี่ยมันมีราคาแบบไหนบ้าง
ตามราคาเลยครับสตาร์ทที่50 บาทครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดตับผ้าคีริ้วครับผม แล้วส่วน 70 บาทก็จะเป็นเนื้อเปื่อยครับผมเปื่อยเอ็น80 บาทครับ แล้วก็เกาเหลามีตั้งแต่ 80 100หม้อไฟมีตั้งแต่ 150 200 250 299 ครับเป็นชุดพรีเมียมครับ
โอ้โหมียันชุดพรีเมียมเลยนะงั้นวันนี้ผมไม่ได้มาแค่2คนเลยพี่เอิญผมยังมีนักกิน
นักชิมเลย
ตัวเนี้ยกินอะไรเนี่ยอร่อยหมดเดี๋ยวดูซิว่าร้านของพี่ signature ของพี่อร่อยหรือเปล่าจัด signature ผม3อย่าง
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับครับผม
นี่ออฟอาหารมาแล้วนี่เนื้อตุ๋นหม้อไฟ เส้นหมี่รวมนี่ กะเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาวนี่ น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้มันไงนี่ เดี๋ยวป้อนให้เดี๋ยวป้อนให้เราต้องมีมารยาทโถ่เอ้ยมาโอ้โหนี่ เนื้อตุ๋นหม้อไฟเส้นหมี่ นี่กะเพราเนื้อเปื่อยมาเดี๋ยวป้อนนะ มาป้อนให้ป้อนให้ป้อนให้ ป้อนให้ กินเราต้องกินมีมารยาทเรา อ้าปาก อร่อยไหมน่าจะอร่อย อ่า ชิม เนี่ยเป็นไง เอาหน่อยไหม ทำไมอ่ะไม่ทันใจเหรอ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกดลูกชิ้นหมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม
สรุปแล้วนะฮะนักกินของผมกับพี่เอิญบอกว่าอร่อยมากดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่าอร่อยมากนะฮะ
อร่อย คือไม่แน่จริงไม่เพิ่มสาขาโอ้ของเขาการันตีอยู่แล้ว
โอ้โห แต่สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้พี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจหรือแนะนำสำหรับอดีตโทษที่พ้นโทษออกมาประกอบอาชีพสุจริตในฐานะที่เป็นรุ่นพี่พ้นโทษมาเวลา20 กว่าปีประกอบอาชีพสุจริตมาโดยตลอดเชิญเลยครับ
ก็อยากให้ทุกคนอยู่ข้างนอกดีกว่าอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ทำดีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสักวันก็ต้องได้ดีแน่นอนอดทนกันหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาแต่ว่ายังไงก็ต้องได้แน่นอนครับ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะ พี่แบงค์พลังแบงค์แล้วก็
นี่เลยครับนี่ครับ Total Thailand เครื่องมือช่างคุณภาพครับ
มอบทุนทรัพย์ 2,000 บาทให้กับ
คนที่กลับตัวกลับใจแล้วไม่กลับเข้าไปข้างในอีกครับนี่ครับโอ้โห
คุณมาครับพี่
ขอบคุณครับหลังขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นี่ครับ ครับ
เป็นไงโอ้โหพี่ต้อมพ้นโทษมา 20 ปีนะประกอบอาชีพสุจริตมาโดยตลอดจนเนี่ยตัดสินใจมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เอิญว่าไง
เขาอดทนนะฮะต่อสู้ทำมาหลายอย่างนะไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวเขาทำผิดลองผิดลองถูกลองขอให้ได้ลองฮะผิดถูกไม่รู้แต่ที่สุดแล้วเจอเป้าหมายครับโอ้โหคนเรา
ผมหวังว่าชีวิตของพี่ต้อมนะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอดีตโทษอีกหลายๆคนนะดูไว้เป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพ
ผมก็ว่า
เอาละครับเดี๋ยวมาพบกับรายการน.ช.เหมือนกันครั้งต่อไปว่าผมกับพี่เอิญจะพาพบใครสำหรับวันนี้เราทั้ง 2-3 คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ